คาถาแรงมาก อมตะวาจาสิทธิ์ พระร่วงพูดสิ่งใดก็เป็นจริง ระวังห้ามแช่งใคร จะเป็นไปตามปาก สวัสดีครับ วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถาบูชาพระร่วง บางแห่งก็เรียกว่าคาถาประกาศสิทธิพระร่วง หรือคาถาวาจาสิทธิพระร่วง เนื่องจากพระร่วงนั้นท่านโดดเด่นเรื่องของวาจาสิทธิ์ คือพูดอย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้น จึงทำให้หลายคนสนใจอยากฝึกหัดการใช้คาถานี้ให้เกิดผล โดยตัวบทคาถามีอยู่ว่า คาถาบูชาพระร่วงฉบับเมืองสุโขทัยวัดพระปางกรุพระร่วงรางปืน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสัจจะวาจังอธิฐามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจะวาจังอธิฐามิ ตติยัมปิอิมังสัจจะวาจังอธิฐามิ เมื่อจะทำการสิ่งใด จะปลุกเสกก็ดีพูดอธิษฐานก็ประกาศสิทธิ์ ให้ภาวนาพระคาถานี้ เอานิ้วชี้มือขวา สีปากไปทางขวาสามหน พูดสิ่งใดเป็นไปตามปากทุกอย่าง เมื่อทำอย่าแช่งใครอย่าด่าใครเป็นไปตามปากทั้งนั้น ทำเสร็จถอนด้วย อิมังสัจจะวาจัง ปัจจุทรามิ ทุติอิมังสัจจะวาจังปัจจุทรามิ ตติอิมังสัจจะวาจังปัจจุทรามิ ให้ภาวนาพร้อมๆกัน เอานิ้วชี้มือขวา สีปากย้อนมาทางซ้ายเป็นการถอน ประกาศสิทธิ์ที่ทำไว้อย่างไรก็ดี การจะใช้คาถานี้ให้เกิดผลไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะคนที่จะทำได้ต้องเป็นคนที่รักษาสัจจะวาจา คือพูดสิ่งใดแล้วต้องทำสิ่งนั้น ห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ฝึกเอง ประกอบกับการประพฤติชอบทางวาจาสี่อย่าง คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ตำนานประกาศสิทธิพระร่วงเจ้า อดีตการล่วงมาแล้วพันเศษปี มีพระเจ้าเมืองสุโขทัยพระนามว่าพระร่วง พระองค์ทรงธรรมอันวิจิตร มีบุญญาธิการเป็นอันมาก ประกอบด้วยวาจาศักดิ์สิทธิ์ ทุกสิ่งที่พูดล้วนแล้วเป็นความจริง ในการก่อนขึ้นครองบ้านครองเมืองสุโขทัย ณ กรุงอินทปัตถ์ อันมีพระเจ้าอุทัยราช มีพระเหสีที่สืบเชื้อสายวงพญานาคราช นามพระนางนาค วันหนึ่งเมื่อพระเจ้าอุทัยธารา พาพระมเหสีซึ่งกำลังมีพระครรภ์แก่ใกล้คลอดเสด็จประพาสหาดทราย เมืองอมราพิรุณ พระมเหสีก็ประสูติการเป็นฟองไข่ พระเจ้าอุทัยราชไม่ทราบชาติกำเนิดเดิมของพระมเหสีจึงเกรงว่าฟองไข่นี้อาจจะเป็นเสนียดจันไร และเกิดความอัปมงคลแก่บ้านเมือง จึงให้ทิ้งไปก่อนที่จะตามเสด็จพระสวามีกลับกรุงอินทปัตถ์ พระนางนาคสั่งให้คนสนิทนำฟองไข่ไปฝังทรายไว้ ในละวะปุระ ขึ้นกับอาณาจักรขอม เพลานั้นไร้เจ้าเมืองครอบครองมีเพียงนาย คงเครา นายกองส่งน้ำ ทำหน้าที่รักษาการแทน ต้องส่งสวยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จากทะเลชุบสอนเป็นประจำทุกสามปี คุมไพร่พลขนน้ำไปถวายพระเจ้าปทุมสุริยวงศ์ พระเจ้าสุริยวรมันที่สอง แห่งอาณาจักรขอม ขากลับขบวนเกวียนของนายคงเคราผ่านเมืองอมราพิรุณบูรณ์ เห็นฟองไข่ขนาดใหญ่ผุดขึ้นบนหาดทราย นายคงเครา จึงเก็บเอาไป อย่างละวะปุระด้วย แล้วหาแม่ไก่ให้มาฟัก ตัวละหนึ่งเดือนพอครบสิบเดือนไข่นั้นก็แตกออกมาภายในมีเด็กผู้ชายนายคงเคราจึงให้ชื่อว่าร่วง และเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม ครั้งหนึ่งนายร่วงอายุสิบเอ็ดปี ได้พายเรือเล่นอยู่ในทุ่ง พรหมมาศทะเลชุบสอนพายเรือตามน้ำไปได้สักพักก็คิดจะกลับแต่ต้องพายทวนน้ำรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจึงพูดเปรยๆว่า ทำไมน้ำไม่ไหลกลับไปทางเรือเราบ้าง ทันใดนั้นน้ำในทุ่ง พรหมมาศก็เปลี่ยนทิศไหลพาเรือกลับอย่างที่ตนพูด ครั้งหนึ่งนายร่วงส่งสวยน้ำทะเล เพื่อชุบศรศักดิ์สิทธิ์แก่พระเจ้าปทุมสุริยวงศ์แห่งอาณาจักรขอมเห็นว่าภาชนะดินเผานั้นมีน้ำหนักมาก ใช้ขนส่งลำบากจึงสั่งให้ไพร่พลสารกระออมใช้ไม้ไผ่ชันยาอุดรอยรั่ว แล้วให้ไพร่พลตักน้ำจากทะเลชุบศร พระร่วงได้กล่าวกับฉลอมนั้นว่า วารีเอ๋ยเจ้าจงอย่าได้ไหลรั่วออกมาจากกระออมนี้ น้ำก็มิไหลรั่วออกมาจากกระออมแม้เพียงหยดเดียวไพร่พลต่างเห็นใจ การอัศจรรย์นี้ ครั้งแล้วพระเจ้าขอมทรงทราบเรื่องสติปัญญาและบุญญาธิการอันอัศจรรย์ ทรงเคืองพระทัยมากว่าจะเป็นภัยต่อพระองค์ทรงสั่งให้กองทัพทหารไปจับตัวมาสังหารเสีย นายร่วงรู้ความจึงหลบหนีขึ้นเหนือแวะนั่งพักริมวัดแห่งหนึ่ง บ้านบางคลาน เมืองสะหลวง ได้ประสบกับความอดอยาก ชาวบ้านได้มอบข้าวปลาให้กับพระร่วงกินเสร็จแล้วเกิดความสงสารปลาจึงโยนลงสระและสั่งว่าเจ้าจงมีชีวิตขึ้นมาเถิด พลันปลาซึ่งไม่มีเนื้อก็มีแต่ก้างนั้นกลับมามีชีวิตขึ้นมาแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ชาวบ้านเรียกว่าปลาก้างพระร่วง ต่อมาในร่วงเดินทางไปถึงเมืองเฉลียงเกิดปวดท้องหนักจึงนั่งถ่ายที่ข้างป่าเสร็จแล้วก็ได้หักกิ่งไม้แห้งมาชำระ โดยโยนทิ้งพร้อมกับสั่งว่า จงงอกขึ้นมาเถิด พรันไม้นั้นก็งอกขึ้นมาเป็นต้นซึ่งมีกลิ่นเหมือนอาจม ชาวบ้านเรียกว่าไม้ชำระพระร่วง พระร่วงนี้มาไกลถึงสุโขทัยอายุครบอุปสมบทชาวบ้านจึงเรียกกันว่าพระร่วง นับแต่นั้นมาทหารขอมคนหนึ่งมีวิชาแกร่งกล้า ได้ตาม ทราบว่าพระร่วงได้บวชแล้ว จึงดำดินลอดกำแพงวัดเข้าไป เห็นพระร่วงกำลังกวาดลานวัดอยู่แต่ไม่ได้ ถามว่าพระร่วงที่มาจากเมืองละโวอยู่ที่ไหน พระร่วงจึงสอบถามจนรู้ว่าเป็นทหาร ที่ตามมาจับตนจึงบอกว่าเจ้าจงอยู่ที่นี่และอย่าไปไหนเลย จะไปตามพระร่วงให้ ด้วยฤทธิ์วาจาสิทธิ์ของพระร่วง ร่างของขอมดำดินผู้นั้นก็แข็งกลายเป็นหินติดคาแผ่นดินอยู่ตรงนั้น ในวันที่ใส่บาตรเทโว ที่บนลานวัดเขาพระบาทใหญ่เมื่อพระร่วงฉันภัตตาหารเสร็จข้าวที่เหลือจากก้นบาตรท่านก็ได้โปรยลงลานวัดและทรงอธิษฐานว่าให้ข้าวตอกดอกไม้นี้กลายเป็นหินชนิดหนึ่งและมีอายุยั่งยืนนานชั่วลูกหลาน พลันเกิดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม มีเมล็ดสีข้าวสุกฝังอยู่ในเนื้อหินสีดำ ชาวบ้านเรียกว่าข้าวตอกพระร่วง เมื่อพระร่วงได้ครองเมืองสุโขทัย เสด็จออกประพาสป่าไปตามเชิงเขา ทอดพระเนตรธรรมชาติ นอกเมืองทางทิศใต้จนถึง โศก ซึ่งเป็นอ่างขนาดใหญ่ มีเขาปิดกั้นทางน้ำอยู่ พระองค์จึงตั้งจิตอธิษฐาน แล้วฟันดาบลงไป เพื่อเปิดทางน้ำให้แยกออก จะได้มีน้ำหล่อเลี้ยงอาณาจักรประชาราษฎร์ จึงทำให้เขาแยกจากกันเป็นที่น่าอัศจรรย์ น้ำก็ไหลผ่านโศก ลงไปเบื้องล่าง เรียกว่า คลองเสาหอ จนถึงทุกวันนี้ สถานที่ที่พระร่วง ลองพระขันก็มีชื่อเรียกว่า โศกพระร่วง ลองพระขัน ส่วนหินที่ลับพระขันเรียกว่า โศกหินลับมีด ปาฏิหาริย์และความอัศจรรย์แห่งประกาศสิทธิพระร่วง พอสังเขปมีด้วยประการฉะนี้
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกฎ Channel นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับครูกฎเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับคลิปนี้ครูกฎต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ